วันนี้เรามาดูเรื่องของ TFEX หน่อยนะ ถึงแม้วันนี้จะเป็นตอนกลางคืนแล้วอะประมาณจะตีหนึ่งแล้วอะเอ้ยจะจะเที่ยงคืนแล้วอะ ก็มาดู TFEX หน่อยเพราะว่าแอดมินอะ <coughs> ถ้านับตั้งแต่เดือนที่แล้วอะสิ้นเดือนประมาณช่วงปลายเดือนที่แล้วถึงถึงตอนเนี้ยแอดมินขาดทุนจาก TFEX อะไปประมาณ น่าจะเกินสี่ ติดลบ TFEX ประมาณสี่ล้านนะ เนี่ย คิดว่าสี่ล้านนะ <coughs> จากยอดจากจำได้ว่าครั้งก่อนมันทำกำไรเยอะมากเลยไง ขึ้นไปสู่จุดสูงสุด สุดท้ายจากจุดสูงสุดอ่ะก็ลงมาติดลบอยู่สี่ล้านห้าล้าน แต่ไม่ถึงห้าล้านนะประมาณประมาณเอานะ ก็เนี่ย เพราะว่าเดือนมกราเนี่ย TFEX อ่ะมันลงอย่างเดียวเลย ลงรั่วเลยเนี่ยเห็นไหม ลงรั่วเอ้ยไม่ใช่ เดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนพูดผิด เดือนธันวาเนี่ยมันเริ่มลงแล้ว เริ่มเริ่มติดลบแล้ว ติดลบมันล้านสองล้านอ่ะแต่แล้วเดือนมกราก็เพิ่มไปอีกอะไรเงี้ยจำผิด ตั้งแต่พฤศจิกายนแล้ว แล้วพอพฤศจิกา พฤศจิกามันเหมือนยังสูงอยู่นะเห็นปะเนี่ยเนี่ยช่วงพฤศจิกานี่คือตามเนี้ยตามตามเนี้ยเออแต่พอธันวามันเริ่มลงแล้วไงแต่แอดมินก็เสียเงินไม่ได้เยอะมากล้านสองล้านก็ยังโอเคอยู่ แต่พอมาเดือนมกราเนี่ยแอดมินเสียเงินเพิ่มอ่ะ เพิ่มรวมแล้วเป็นสี่ล้านกว่า เริ่มไม่ไหวนะ <laughs> เริ่มไม่ไหวแล้ว หนักแล้วไง หนักแล้วก็เลย คือแต่ข้อดีคือว่าเวลามัน คือ มันที่ที่มันติดลบอ่ะมันลบจากจุดสูงสุดที่แอดมินทำกำไรได้ไงมันก็ยังยังโอเคอยู่ คือก่อนหน้านี้เราทำกำไรไปได้เยอะแล้วมันย่อลงมาอะไรเงี้ย ถ้าเรามองในมุมนี้นะ ก็ยังโอเคอยู่ ก็ถามว่าเดือนมกราเนี่ย มันเหมือน มันเหมือนมี แอล ที เอฟ อ่ะ มี แอล ที เอฟ อ่ะเขาขายออกมาแอดมินก็ ไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะลงเยอะขนาดนี้เพราะคิดว่า หุ้นมันน่าจะเป็นขาขึ้นแล้วมันคงไม่น่าเหมือนปีที่แล้วไงกลายเป็น เหมือนเหมือนเหมือนว่ามกรามันมีคนขายอ่ะขาย แอล ที เอฟ ออกมาใช่ไหมหุ้นมันก็ตกตกเยอะเลยเห็นไหมตกเยอะเลย คิดว่าน่าจะจากสาเหตุนี้เป็นหลักนะ เพราะว่า ไปดูย้อนหลังแล้วทุกๆปีอ่ะมันเป็นแบบนี้ หลังๆอ่ะแต่ว่า แอล ที เอฟ อ่ะ มันมันปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะ ปีหน้าจะไม่มีผลกระทบเดือนมกราจะไม่มีผลกระทบแล้วนะ เออมันจะไม่มีแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นกองทุนอื่นแล้ว แล้วก็กองทุนอื่นมันก็ไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่กระทบเดือนมกราแล้วมันกระทบทั่วๆเออดังนั้นปีเนี้ยก็จะเป็น มกราจะลงอย่างแบบเนี้ยเป็นปีสุดท้ายแล้ว อืม มันแล้วที่เหลือก็ไม่กระทบแล้ว ก็สำหรับแผนการทำยังไงในเมื่อมันลงอย่างนี้แล้วราคาขาดทุนอย่างนี้ แอดมินก็พยายามอ่ะ พยายามมองเป้าหมายนะ แล้วถ้าเกิด อย่างเงี้ยเราควรทำยังไงแอดมินก็คิดว่า <coughs> ก็คิดว่า มันลงแบบเนี้ย คิดว่าจะต้องลองเพิ่มนะ อาจจะเพิ่มอ่ะจากเมื่อก่อนอ่ะ ลองเต็มที่ประมาณห้าร้อยสัญญาเนี่ยแต่ตอนนี้เพิ่มไปเป็นหกร้อยสัญญาแล้ว ตัวเองอ่ะตั้งเป้าหมายว่าอยากลอง TFEX อ่ะให้ได้เจ็ดร้อยห้าสิบสัญญา เออ คิดไว้ในในใจนะ อยากจะทำอย่างนั้น แต่ว่าทีนี้ทำอย่างนั้นมันทำไปเลยก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องดูประเมินกำลังเราด้วย เรามีเงินเท่าไหน เรามีรายได้อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่ที่จะมาแบบมีสภาพคล่องอะไรหรือเปล่าที่จะมาหมุนเวลามันไม่เป็นแบบที่คิดอ่ะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่ามันลงไปแล้วมันจะลงไปอีกหรือเปล่าอาจจะลงไปเหลือแปดร้อยเงี้ยแล้วลองไปลงไปเหลือแปดร้อยเนี่ยเราจะมีเงินพอไหมอะไรเงี้ยเราต้องมองในมุมนี้ด้วยนะ เราไม่ใช่ว่าเราอยากจะลองเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วจะทำได้นะ <coughs> เราต้องประเมินกำลังกันด้วย แอดมินประเมินกำลังแล้วว่าหกร้อยอ่ะเออ หกร้อยสัญญา ก็เยอะนะก็เริ่มไม่ไหวแล้วอะแต่คิดว่า มันก็ต้องเสี่ยงอะถ้าลงไปแปดร้อยจุดอะแอดมินก็คงจะต้องเติมเงินอีกอะแอดมินยังมีเงินอยู่ยังเหลืออยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้กำไรจาก TFEX มาอะไรเงี้ยได้ขายหุ้นมาอะไรเงี้ยก็มีเงินอยู่ มีเงินอยู่ประมาณเหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดล้านอะ เออถ้ามันลงเหลือแปดร้อยจริงๆนะแอดมินจะ ต้องเติมอะ อาจจะอาจจะ อาจจะต้องเติมอาจจะแบบปิ่มๆแล้วอะแต่คิดว่าจากที่ตัวเองประเมินนะคิดว่าหุ้นไทยอ่ะมันไม่ลงลึกอย่างนั้นหรอก ลงลึกได้ประมาณนั้นอ่ะแปดร้อยอ่ะคิดว่าไม่น่าต่ำกว่านี้เพราะว่าถามว่า <coughs> ถ้ามองนะปีเนี้ย SET SET ห้าสิบอ่ะ ตั้งแต่ต้นปีมาถ้านับย้อนหลังไปหนึ่งปีอ่ะมันราคาสูงกว่าปีที่แล้วนะ เออมันถือว่าขึ้นนะถึงแม้ว่ามันจะมันเหมือนกับว่าปีแล้วก็มกรามาปุ๊บใช่ไหม มันลงเลยนะแล้วแล้วมาขึ้นปลายปีใช่ไหม แล้วก็เริ่มปีใหม่สูงกว่าเดิมนะเออถ้ามองในมุมเนี้ยมันสูงกว่าเดิมแล้วไปดูเรื่องของกำไรอะไรต่างๆอ่ะ กำไรของตลาดหลักทรัพย์อ่ะ กำไรของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อ่ะมันเหมือนจะมีกำไรที่แนวโน้มที่เพิ่มขึ้นนะ เออมันก็ยังน้อยยังก็ยังคิดว่าถ้าในเมื่อพื้นฐานมันดีขึ้นราคาหุ้นราคาเซ็ตห้าสิบมันก็น่าจะดีขึ้นไปด้วยอะไรนี้นะแอดมินก็เลยคิดว่าจะพยายาม เน้นไปในทาง long มากกว่าเออคิดว่าเพราะว่า หุ้นมันเน่ามาหลายปีแล้วไงเราก็ต้องซื้อตอนที่มันเน่าใช่ไหมต้องซื้อตอนตอนที่มันไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออ ไม่ดีนี่ไม่ไม่ได้เศรษฐกิจไม่ดีต้องซื้อตอนที่ว่า หุ้นมันไม่ดีแต่ว่าตัวพื้นฐานอ่ะมันยังไม่ได้แย่ ไปกว่าเดิมถึงแม้จะมีคนมาพูดว่ามันแย่นะแต่สำหรับแอดมินอ่ะแอดมินว่าไม่ได้แย่เพราะว่ากำไรตัวเลขกำไรในตลาดหลักทรัพย์อ่ะมันเพิ่มขึ้น เออแต่เศรษฐกิจจะยังไงก็ไม่รู้นะแต่กำไรในตลาดหลักทรัพย์มันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นทุกปีอ่ะยกเว้นโควิดอะไรเงี้ย และช่วงโควิดอ่ะเราเห็นจุดต่ำสุดแล้วไง มันคือจุดต่ำสุดของมันคือหกร้อยกว่าจุดอะไรเงี้ยขนาดโดนโควิดไปปิดปิดประเทศไปอ่ะมันยังลงแค่หกร้อยกว่าจุดเอง หกร้อยจำไม่ได้หกร้อยอะไรหกร้อยสี่สิบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ เออ อย่างนั้นมันไม่มีทางแย่กว่าโควิดแล้วแล้วแย่แค่ไหน ก็ถ้าเกิดสมมติจะแย่จะแย่เศรษฐกิจไม่ดียังไงแอดมินว่ามันไม่ลงหรอกมันจะซึมซึมอย่างเงี้ยแหละ ซึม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 ลงไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวลงอ่ะเดี๋ยวแปดร้อยหกสิบ อ่ะคือเด้งขึ้นมาใหม่อ่ะแล้วแปดร้อยห้าสิบแล้วก็เด้งขึ้นมันจะซึมซึมอย่างเงี้ย เออแล้ววันไหนที่มันมันมีอะไรที่มันพลิกขึ้นมานะมันก็มันก็ ทะลุขึ้นเลยอะไรเงี้ยเออ โอ้ยพูดนานแล้ว โอเคตัดคลิปก่อนแค่นี้แหละพอแล้ว